ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่นเกมมา แล้วทั้งตี้ก็ตุย อาจารย์เหลือใบไก่ต๊อกคนเดียว <laughs> ก็ทำหน้าที่พยาบาลประจำตี้ไปเลยสิคะ และในระหว่างที่ใบชุบอยู่นั้น ทุกคนเห็นไหมมันมีตัว ยังชุบได้ไม่เท่าไหร่เลยอ้าอย่าเห็นใบนะ แต่ทุกคนเขาวิ่งออกไปอีกทางอะสงสัยเขาจะไม่เห็นใบปะ แต่แล้วก็ผิดคาดค่ะ เพราะว่า <laughs> เขาเห็นใบ ทุกคนดูนะ นู่น <laughs> มานู่นแล้ว <laughs> ใบจะรอดไหมอะเราทุกคนดูดิมันเหลืออีกนิดเดียวเอง โอเค หายใจเข้า หายใจเข้าว้าใบต้องสู้มัน แล้วทุกคนสุดท้ายใบต้องตัดสินใจบู๊ถึงแม้ใบจะไก่และยิงคนไม่ตายก็เหอะ <laughs> จะบอกว่าตอนนั้นตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ลกมากๆด้วยเพราะปกติไม่เคยยิงใครใกล้ขนาดนี้ <laughs> แล้วตอนนั้นอะในตี้ก็บอกใบอย่าออกวงใบอย่าออกวงใบก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เราทุกคนดูดิ มันเหลือกระติดเดียวเองอะจะชุบได้แล้วสลบใบตุย ไอแมวนั่นแหละบอกว่าให้เจาะ ice wall เข้าไปยิงความผิดไอแมวเลยทุกคน แล้ววงของใบอะดูดิเขาขโมยไปเลย เอาไปเลยอะแง่